สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ทุกคนก็รู้ดีนะฮะเกม PayDay 2 นะฮะ โอเควันนี้เราก็จะมา stealth ด่าน Counterfeit นะครับซึ่งเป็นด่านบู๊ แต่เราก็ทะโลไป stealth นะฮะ ก็ การ stealth ด่านนี้มันค่อนข้างที่จะทำบิวไม่เหมือน build stealth สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ เราจะใช้หลักๆอยู่3อย่างนะครับก็คือเจ้าตัวของ Cleaner นะครับที่เอากระเป๋าศพไปได้เยอะๆนะครับแล้วก็ เกสของ snipe นะครับที่ยิงแล้วยิงหัวแล้วชิ่งอะไรเงี้ยนั่นแหละฮะยิงชิ่ง damage นะครับเอาไว้เก็บ shield แล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ transporter นะครับ3 skill นี้ต้องมีนะฮะ ในการที่จะ stealth ด่านนี้นะแล้วก็สิ่งที่ ควรจะเอาไปเลยก็คือปืน snipe นะครับควรเอาไปหรือถ้าไม่เอาไปก็ได้แล้วแต่คุณนะแล้วแต่นะ แล้วก็ เจ้าตัว shotgun นะครับเอาไปสักหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ perk hacker แนะนำ perk hacker ฮะด่านนี้ ส่วนของหลักก็เป็นกระเป๋าศพ2ถุงเนาะ2กระเป๋าแล้วก็ เจ้าตัว ECM นะฮะประมาณนี้ โอเคฮะไปกันเลยฮะ สร้าง map เดี๋ยว กดผิดฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น โอ้เวนมอด โอเคแนะนำว่าตอน เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเก่งเทพเมพขิงแล้วก็ ให้ปิดบอทนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ได้เก่งเทพอะไรมากก็เปิดบอทนะฮะมันจะได้ skill quick ของบอทนะฮะ ลิ้นพันไปหมดละ ก็จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะฮะแต่ถ้าถามว่าปิดแล้วจะเล่นได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ต้องแข่งกับเวลานิดนึงนะต้องทำเวลาให้ดี โอเคผมขอเปิดบอทไปแล้วกันนะฮะ โอเคไป มาฮะ สิ่งที่เราต้องดูเลยในการที่จะ stealth ด่านนี้นะฮะ อันดับแรกก็คือ ตรงนี้เนี่ยไม่ควรมีคู่รักนะฮะ ถ้าถามว่ามีได้ไหมก็มันก็ได้ฮะแต่เราจะเล่นยากเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรมีดีกว่า นะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้ต้องไม่มีก๊อกน้ำนะครับบ้านหลังนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดมีก๊อกน้ำเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเดินออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นการ alert โดยทันทีนะถ้าเราสวมหน้ากากนะ ไม่รู้ว่าอีป้าข้างบ้านมันเห็นหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคมิเชล เดี๋ยวเราเก็บ crowbar ก่อนเลยนะ
Guys, I guess you'll change before getting to work, huh? Follow me.
Get out of there! You're blocking the
ก็มันเป็นด่านบู๊นะถ้าจะมา stealth ก็ต้องทำใจหน่อยนะมันต้องมีอะไรจุกจิก แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดพลาดทีนึงเนี่ย รีเลยนะพลาดทีนึงคือรีด่านเลยนะมัน ไม่มีอะไรให้แก้ตัวนะ
It's just down here.
พอมิเชลเดินลงไปใช่ไหมแต่เราไม่ต้องเดินนะ ให้เรามาที่นี่นะฮะ
Cash. Someone's
แล้วก็ยิงผู้หญิงคนนี้บูทไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ยิงผู้ชายคนนี้บูทไปมุมนี้นะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เราจะต้องใช้ศพไว้บนคานคุณเห็นคานหินตรงนั้นไหมเนี่ยตรงช่องประตูนะนั่นแหละเราต้องโยนศพเธอไว้ข้างในนะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็โยนศพไปตรงนี้นะครับ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องสองคนนี้ก็ได้นะแต่ว่าสองคนนี้มุมมันดีนะมุมมันดีในการยิง
Easy on the triggers with civilians around. It gets expensive real fast. Civilians are an asset. You kill them, they're gone. Watch your background.
โอเคฮะ
Spare the civilians.
ก็เนี่ยเอาบอทมาช่วยได้เยอะฮะ ถ้าไม่เอาบอทมาก็ใช้ได้อยู่ดีนะผมก็เคยเล่นแบบไม่เอาบอทมา ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่เอาบอทมาเหอะมันง่ายกว่าจริงนะฮะ แล้วมันก็ไม่เสี่ยงที่จะต้องมารีด้วยนะ คนเดียวใช่ไหม โอเค พอเบนพูดเมื่อไหร่เราต้องไป เก็บศพผู้หญิงคนนั้นทันทีเลยนะเอาไปโยนทันทีเลยนะ โอเคมาแล้ว ตรงนี้เราต้องกะจังหวะโยนให้ดีนะครับให้ ตำรวจเนี่ยติดเบ็ดเราหนึ่งคนนะฮะ ซึ่งจังหวะนี้แหละ ต้องการแค่หนึ่งคนนะส่วนอีกคนหนึ่งเราจะต้องเอา เหยื่อล่อมาไว้ตรงนี้นะ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ย ใครจะไปเก็บศพ เสียงที่บ้านก็ดังจังเลย <laughs> ระหว่างนี้ใครเนี่ยจะมาเก็บศพผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะแต่จริงมุมเนี้ยมันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครยิงพลาดก็ยังมีเวลาให้แก้ตัวเนาะ โอเค ระหว่างนี้ก็รอฮะรอตำรวจอีกคนหนึ่งเดินมามันจะมีตำรวจสองคน ทำใจฮะ <laughs> อยากมา stealth ด่านบูอ่ะ มันก็ต้องจุกจิกเป็นธรรมดานะ มาอย่าง นานนะนานนานตำรวจคนนี้เดินมันเดินเข้าไปข้างล่างอ่ะแล้วมันก็เดินไปเช็ควอลข้างล่างแล้วก็เดินออกมาข้างบนไม่เช็ควอลสิไปเช็คห้องใต้ดับห้องใต้ดินนะ นู่นน่ะมาละ โอเคมันเดินไปทางนู้นละ จังหวะนี้ก็ โยน หามุมดีๆนะฮะ ฮึบโอเคหลังจากนี้ก็ถ้าโยนติดแล้วก็ มารอตรงนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดการ์ดมัน alert แล้วมันเดินเข้ามาดูถุงศพเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยถือว่าผ่านนะฮะ โอเคตรงนี้ถือว่าผ่านนะฮะตรงนี้ถือว่าผ่าน มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดเราแบบว่าการ์ดมันเดินอยู่ตรงนู้นแล้วเรารีบโยนเนี่ยมันก็จะ alert อยู่ไกลๆใช่ไหม ถ้าเกิดมัน alert อยู่ไกลๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราเดินเราต้องใช้เส้นทางไอ้ตรงเนี้ยเดินเข้าไปนะเพราะฉะนั้นเราจะเดินไม่ได้แต่ว่าถ้าการ์ดมันเดินมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วมัน alert เนี่ยถือว่าใช้ได้ฮะ แต่มันก็มีทางแก้อยู่อีกวิธีหนึ่งนะถ้าเกิดการมัน alert อยู่แถวๆนี้นะฮะก็คือ เราต้องใช้ตัวเราในการเป็นเหยื่อล่อนะฮะพอตำรวจมันเห็นเรามันจะเดินเข้ามาหาเราใช่ไหมเราก็ต้องใช้ความเร็วหลบฟับถ้าเกิดผมหาคลิปมาให้ดูได้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมหาคลิปมาให้ดูไม่ได้ ก็ช่างมันนะฮะ แต่ผมว่าผมน่าจะมีคลิปอยู่นะตอนที่ผมเล่นอันเนี้ย เดินผิดทางอะ จริงๆต้องอ้อมสระนะฮะอ้อมสระตรงนี้มาจะปลอดภัยนะ แต่อันนี้ก็ได้นะก็ได้ ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน ไม่ต้องวิ่งฮะไม่ต้องวิ่ง คุณผู้ชมฮะผมลืมไปเลยนะฮะ โอ้ยกระตุก ผมลืมเปิดทางนู้นให้ตายเถอะ มันเสียเวลาขั้นคูณ2เลยเนี่ย โอเค แถวนี้ก็น่าจะวิ่งได้นะไม่มีปัญหาอะไร <laughs> ลืมลงมานี่ฮะลืมมามันต้องลงมานี่ก่อนขออภัยฮะ
Guess I had it coming.
นั่งลงไปมิเชล
The door's got two locks.
โอเคทีนี้ก็ต้องไปฝั่งนู้นนะ
You'll need a code breaker on the second lock. Now do the same to the second code lock.
Oh, come on!
มีผู้หญิงอยู่ตรงนี้เราก็เดินลงมาในนี้เลยก็ได้นะ โอเคฮะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งฮะไม่ต้องวิ่ง <laughs> มันไม่มีอะไรละนั่นนอกจากนี้ก็คือทำภารกิจตามเหมือนในด่านบูนั่นแหละ มันก็ด่านบูนี่หว่าผมพูดแล้วของผมเนี่ย ก็ทำภารกิจเหมือนกับด่านบูอะฮะเติมน้ำเจาะสว่านอะไรพวกนี้เหมือนกันเด๊ะนะฮะ เราแม่งเล่นบั๊กเอา
Fall over sometimes. Stay with them till they do their thing.
ส่วน HUD ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Poco นะครับของ Poco ก็ถ้าถามว่าดีไหมก็มันดูเหมือนต้นฉบับ มันดูเหมือนต้นฉบับดีนะไม่ค่อยรกเหมือน Wolf Hunt นะ แต่ว่าก็เอามาเล่น stealth ผมชอบอยู่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นบู๊จริงๆอ่ะ Wolf Hunt ดีกว่ามันบอกละเอียดกว่า แต่นี้ก็โอเคโอเคดีกว่าไม่มีอ่ะ ดีกว่าไม่เปิดนะ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคือรออย่างเดียวฮะ โอเคแฮกเสร็จแล้วนะฮะ
Defuse the C4, or you get the hell out of there!
โคบางัด
It's gonna blow!
มีระเบิด
Get out!
โอเคฮะ
Fantastic! You defused all of them. Get the money.
เจาะนะฮะก็เจาะหลังจากนั้นก็ไปเดินสายมา
That lock cannot be drilled, and the entire safe is heavily reinforced. I ran into one of those back in the days. We filled the safe with water and detonated a bit of C4 inside. The water pressure just threw the door open without damaging any of the content inside the safe.
ไม่ต้องโผล่หน้าออกไปมากนะฮะ แล้วก็ผมลืมบอกไปเลย คุณจำจุดที่มีก๊อกน้ำตรงนี้ได้ไหมฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะสักครู่ นี่ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีก๊อกน้ำอยู่ใช่ไหมเนี่ยตรงประตูตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย บอกเตือนเลยนะฮะถ้าเกิดใครที่ได้ก๊อกน้ำตรงนี้ค่อยๆกระดึบกระดึบมากดนะฮะอย่าวิ่งถล่มมากดไม่งั้นกาดไอ้ตัวนี้มันจะเห็นเรานะฮะ ค่อยๆกระเถิบกระเถิบมากดทีละนิดนะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะเหมือนเดิมเหมือนเล่นบู๊อ่ะ โอเคหลังจากนี้ก็รอไปนะฮะรอมันเจาะเสร็จ โอเคเสร็จสักทีรอมานานเหลือเกินนะฮะแล้วก็ต้องเดินกลับไปเปิด เจ้าตัวก๊อกน้ำเหมือนเดิมนะฮะหนังม้วนเดิม ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะทุกคนก็น่าจะทำได้อยู่แล้วแต่ก็เอามาประกอบคลิปฮะให้มันจบคลิป จะตัดไปตัดมาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ โอเคหลังจากนี้ก็ ลืม <laughs> หลังจากนี้ก็รอมันไปนะฮะแล้วก็ ในระหว่างที่รอแล้วก็นะเราก็จะมายิงชิวกันนะฮะเพราะว่าชิวเนี่ยสปอนมาดักจุดเกิดเรา <laughs> สามหนุ่มบอยแบนด์ <laughs> แล้วมายืนที่เดียวกันได้นะ โอเคชิลมันก็จะ spawn ตรงนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ จริงๆเนี่ยเราจะยิงชิลก็ได้นะเราจะไม่ยิงหรือจะยิงมันก็ได้แล้วแต่นะถ้าเกิด เราคิดว่าเราไม่โดนชิลยิงแล้ว down อ่ะก็ ไม่ต้องยิงนะฮะ แต่ใครจะฆ่าก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมก็เตรียมมายิงมันเต็มที่แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้เอาบอทมาก็คือนอกจากที่มันจะทำให้เราเก็บศพเร็วแล้วมันก็ยัง ช่วยชุบเราด้วยนะครับอีตอนที่เราหนีคือด่านนี้มันไม่ได้ stealth 100% นะ มันประมาณ 90% นะ โอเคฮะ เจ้าตัว ตู้นั้นนะมันจะเติมน้ำเสร็จก็ต่อเมื่อชิวใกล้ spawn นะพอชิวเอ้ยไม่ใช่ดิชิวมันจะ spawn มาตอนที่ตู้มันใกล้เติมเสร็จนะฮะก็ ถือเป็นตัวชี้ได้ดีเลยนะว่าคือชิว spawn มาปุ๊บก็แสดงว่าใกล้เสร็จแล้ว มาแล้ว โอเคเรียบร้อยฮะ หลังจากนี้ก็กลับไปรอในตู้ได้เลย คือชิวมันยิงปืนข้างนอกได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ โอเคทีนี้เราก็ได้เวลา <laughs> รีบหนีแล้ว
Safe and blow it. The water will do the trick.
โอ้ยกระตุก โอเค ไปฮะตอนนี้มันจะเป็นการบังคับ alert ทันทีนะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเราจะยิงชิวตรงนั้นหรือไม่ยิงก็ได้สุดท้ายเราก็หนีได้เหมือนกันแต่ว่า นี่แหละชิวมันจะมา spawn ดักฝาท่อไว้ไงเราก็เลยต้องยิงมันนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เล่นโซโล่นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เล่นโซโล่ก็ไม่ต้องห่วงฮะมี bot ชุบให้ก็ไม่ต้องยิงชิวก็ได้ไปรอที่ตู้เลย ไม่ต้องสนนะฮะไม่ต้องสนบอกเลย แงะแล้วไปเลยนะฮะอย่าสน พกไอ้ดูทรงโดเซอร์อะไรนะฮะช่างมันถือว่าจบด่านนะ เรียบร้อยนะฮะสำหรับ การ Stealth Counterfeit นะครับในการที่ใช้ bug นะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเจ้าตัว คนคิด วิธีการนี้ให้ละกันนะเป็นchannel ของฝรั่งนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็ไปสามารถติดตามกันได้นะ เขาเป็นคน stealth ที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ